อ่าสวัสดียามเย็นครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สวัสดีพี่น้องป้องปาย นะฮะดูพระอาทิตย์สิฮะ ห้าโมงกว่า ตะวันจะตกดินแล้วครับ พอดีออกมาส่งหมูครับ เลยเห็นพระอาทิตย์สวยๆ มาถ่ายให้พี่น้องทุกคนทุกท่าน ได้ดูฮะนี่ฮะ แถวบ้านอากาศก็เริ่มเย็นนะครับแต่ยังไม่ถึงหนาว วันนี้มีลมทั้งวัน นะครับนี่นะครับดูตะวัน จะตกดินแล้วครับ สวยๆ พอดีออกไปหมูไม่มีไม่เอาเตากระทะ เอาแต่หมู หนึ่งชุดเอาไป ส่งให้ลูกค้า เห็นตะวันจะตกดินก็เลยถ่ายคลิปสักคลิปนึงครับ ให้ ทุกคนทุกท่านได้เข้าไปชมเข้าไปดู ฝากช่องพรชัยหมูกระทะไว้ด้วยนะครับนี่ฮะตะวันเดี๋ยวจะเดินถ่าย หน้าบ้านหน้าร้านให้ดูครับ ถึงร้านแล้วครับ ได้ มืด ยังไม่ได้เปิดไฟแล้วครับ ห้าโมงกว่าก็มืดแล้ว ออกไปชมข้างนอกกันครับ
ไปดูคลิปบอลมาเขาบอกว่าไปขายลูกละสิบบาท ได้กำไรยี่สิบบาท เออ นี่เหรอ
บรรยากาศยามเย็น นี่ฮะ โล่งจ้งไปหมดแล้วครับ ทุกคนทุกท่าน สิ้นเดือนมันสิ้นใจฮะ ลูกค้าตังไม่ค่อยมีแล้วครับ สิ้นเดือน นี่ฮะ หลังนกกระจาบก็หายไปหมดแล้วครับ นี่ครับ ดูตะวันนะครับ สีสวย จะตกแล้วครับ ตอนนี้ก็ข้างขึ้นแล้วครับ แต่พระจันทร์ก็ยัง เห็นไม่เยอะฮะ นี่นะครับ นี่ ไฟทางก็เปิดแล้วครับ ดูตะวันสวยๆครับ นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนทุกท่านพี่น้องพ้องปายสวัสดีครับบ๊ายบาย พรชัยหมูกระทะนะครับช่องพรชัยหมูกระทะฝากไว้ด้วยนะครับเห็นอกเห็นใจหน่อยครับ ส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ